สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ยายติ๋มพาเพลินคือเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ สมาดีเด้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตากันกูมือกูมือนะพี่น้อง ทงตาเหมคือเก่านี่แหละพี่น้องเพราะว่าแม่ยายติ๋มมัก มักทุ่งมักหน้ามาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้องโอ้ยไปตะอ่อนซ่อนพี่น้องมาให้มาหน้าลมพัดเย็นจุ้ย จุ้ยพี่น้อง หน้าแม่ยายติ๋มมันไกลทางพี่น้องโอ้ยทางไปอำเภอพะนาพี่น้อง ไปพะนาอำเภอตะการโค้งลงอุบลผู้ใดพี่น้องหันแล้วกายมาหน้าแม่ยายติ๋มหันแล้วกระท่อมน้อยโกโก้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็หมอแค้นสุดใจคือเก่า หมอแค้นแม่ยายติ๋มเด้อพี่น้องนี่ คู่มือนี่ไปงานได้กับหมอแค้นสุดใจนี่แล้วไปนำกันเด้อพี่น้องเพราะว่าหมอแค้นเป่าให้กันตั้งแต่สมัยเป็นสาวเพิ่นก็เป็นบ่าวแม่ยายติ๋มก็เป็นสาวไปนำกันตอมโตตอมต่อยพี่น้องจังว่าบัดนี้ต่างคนต่างเฒ่าเลยแต่ว่ามันยังม่วนอยู่พี่น้องยังอยากไปร้องไปร่ำอยู่น่ะนะพี่น้องเอ้ยยังม่วนอยู่ท่านพี่น้องสนใจเนาะเอ้ยคิดฮอดหมอลำมาสาเด้คิดฮอดหมอลำแค้นสุดใจเด้คันมีการมีงาน กะโทษติดต่อได้เด้อพี่น้องเอ้ยหมอลำมัดสาโพธาลินหรือว่าหมอลำมัดสาพันวงศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดบ้านปะขาวเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิลำไปทางสันเดินแบบอุบลเด้อพี่น้องให้พี่น้องฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเดินแบบอุบลบัดนี้หมอแคน โอ้ ละนอ เออสมัยนี้โลกก้าวเว้าไฟสุขเสริญตกสมัยเจริญเพิ่มบุญโดนดังรัฐเพื่อนบ่ได้นางนิ่งอยู่สู้เสริม พัฒนาเพิ่มเติมประชาชนดวงตาเป็นต้นว่าคุดบ่อบาดาลพร้อมโซลาประทานเมืองไฟถูกแข่งรัฐบาลเพิ่นแต่งให้เท่าทั่วหัวเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองเสมอกันทุกยานตัดถนนเข้าผ่านทุกทิศตำบล เดี๋ยวนี้ประชาชนไปใส่ก็ง่ายขึ้นรถยนต์วิ่งใส่เต่าทั่วถึงกันพอยพอรัฐบาลในประชาสัมพันธ์สามัคคีกลุ่มกันอย่าได้แตกแยกแบ่งกันเด้อทาน โอ้ยละนอ ละนวล เด้อ ฟังหมอลำมาสาเดินแบบอุบลเด้อพี่น้องเอ้ยฟ้อนไปนำกันเด้อพี่น้อง แม่นว่าโน่นายคะนี่ละเจ้าเขาว่ามาสานี่ละเจ้าเขาว่ามาสาละไปไรจังว่าลอยแปดพันเก้าอาจารย์เขาแต่งกาบแต่งก่อนกับผู้ผู้ใดสิสอนมาลาเป็นสื่อลำโซมือสังวาจังหวะเขาก็ว่ามาสาลำปิ่นไหลวาดลำก่อนศาสตร์บ่หรือว่าก่อนเดือกก็เดือสิมาก่อนเพิ่งสาบสร้างเหียมแม่กาเต้นก่อนจังว่าเด้อไปเน่เตยลองขาดอนสองแขนฟ้อนน้ำแขนแอกแอกก็แกนซับน้ำเข่าแขนเจ้าเป่าไว้เอาเด้อพี่แบบผู้เขียวขาได้เลยใส่สารคามพ้นกระน้ำบ่ตาทาที่ดีผมทำน้องนั้นสารพังสายโยเด็กกระโดดแนวเต้นคือสร้างอย่างว่าผู้ล่าเถาไฟทงหาบยามนั้นเด้อพ่อผู้ไทยทรงหาบน้ำลำเขาป่ามอนขาดอนทรงสะโขงลำดอนหาบนิ้วนิ้วต่อต้นมือฟอนใส่น้ำลมพระจันทร์ลมพระจันทร์ไหวพายวิวว้าวขณะลมมาผาดป่าตองดังกองลมพันตองของผู้ดังยาละแบกลมพระเปล่าดังเจ้าเยาป่วยสวยมาแล้วเห็นเกี่ยวหาบตามายามหาบยามแก้งยามแรงไหลป่ามาสาน้องลำปิดไหลยาวาบ่ข้าบ่ข้างนาคาดังหินเห็นอย่าเป็นมือเอ็นแขนยกเวลาทุกขาอื่นคอยพื้นตาจงสาวนางน้องลำปิดไหลตาแบบว่าคิดตามาจะมาเตยบุญเลยเลยมาคงลำพุสลับตาบ่วิญญาบ่ใกล้ลำได้สู่ได้ลอกกาได้ลอกกาได้จังหวะไม่แม่หมูโอระซาวีกินโมสะโลหองกาทั้งสัมบัติสบาดแล้วอยากในแบบสวิงก็ได้ไว้กาท่าดีเป็นบ่พี่จังหวะไม่ทันใจไผบ่ดีคือนางท่าทางไว้แก่ซับแปรพงไว้ยากอดแทงเลียในนางเลี้ยงสู่ร่างการแก่เก่าหาจังหวะนั้นไผมากะว่ากันจังหวะนั้นไผมากะว่ากันแต่พอทั้งโลกมาสาน้องเด่นเขากันสีเบาและสมาสนน้ำทั้งสีเบาและสมาสนน้ำถามมาลีสาบเสมาแทงไว้ปานมาน้ำหนักหนากันดึกมาแหงบัวนะสำนวนแดสาบ่ข้าของบ่สมน้ำบ่คมลำบ่คมสมส่วนคนดูคณะคู่คุณนายหมู่คุณลูกป่านี่ละเด้อนี่ละมาสาน้องตัวจริงลิงลำน้ำไปเบิดโซดาบะตุเกตามให้นับมาได้ทุกทาจังหวะ มาได้ทุกทาจังหวะบ่เคยค่าจังแนวเววเล่าหันเก่าเอาเด้อพอลำวงเล่าลำใดลำทับแนวเรียเรียนจบพอต่อกระบวนเรื่องเรื่องก่อนสังวาสฟ้อนดอกทาลีลาเป็นจังหวะจังวางท่าทางพอใส่นั่งลำใดท่านใจพ่อแม่ลำกระเบิดแท้แลเงยหน้าเบิ่งดาวลำบ่เจ้าลำบ่เจ้าเสียงฟ้าปันมามันบอกคือมาสามูนีพี่กูหมอลำโหลจังมาน้อคือเจ้าเศร้าสะจะมาแข่งบัดมาสาน้ำขอระวังเจ้าแลนหนี แลนหนีระวังเจ้าแลนหนีสีหน้าทุ่มตุ้มน้องแน่นา ขอดี นะ จบแต่พี่น้องอันนี้เพิ่นมาเดินทางอุบลพี่น้องเอ้ยต่อไปนี้เนาะคลิปต่อไปสิล่ำดองให้พี่น้องฟังคลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ติ๋มด้วยพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย